Say hi นะทุกคนวันนี้เราพบกับเกม Swords Magic and Stuff กันอีกแล้วนะทุกคน โอเคสำหรับ part ที่แล้วทุกคนที่เรา quest มันให้เรามาที่นี่ เป็นที่ Pirate นะทุกคนก็คือตอนนี้เรามาที่ Pirate เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วต่อไปก็คือเราต้องไปหา Backbone นะทุกคน
Nope.
Black Brow เลยทุกคนไม่ใช่ Backbone Black Brow ทุกคนโอเคนี่ คนนี้ทุกคนเราพอเรามาคุยกับคนนี้เสร็จปุ๊บ quest ก็เสร็จเลยนะ แล้วก็คือตอนนั้นที่เราทำคลิปอะทุกคนตอนที่ระหว่างเราเดินเรามาไอเราเดินมาทุกคน คือเหมือนตอนเราอัดคลิปปุ๊บแล้วคลิปมันเสียทุกคน คือไม่รู้ว่าทำไมคลิปมันถึงเสียมันเสียตลอดเลยบ่อยมากเลยเกมเนี้ยเหมือนแต่เราก็จังหวะมันที่มันค้างเราก็เห็นอยู่นะ แต่เราก็ไม่คิดว่ามันจะเสีย โอเค ทุกคนเดี๋ยวเราจะเล่าผู้ทำร้ายฟังก็คือ เราวิ่งมาจากนี่ทุกคนหมู่บ้านนี้นะเราก็วิ่งขึ้นมาใช่ปะแล้วเราก็วิ่งผ่านนี่มา แล้วตรงเนี้ยทุกคน ตรงนี้มันจะเป็นแคมป์ของ bandit นะทุกคนเราก็ตบมันไปหนึ่ง step แล้วก็วิ่งมา เพื่อที่จะมาที่นี่นะ แล้วเราก็จะพุ่งขึ้นมาหาแบ็กบราวเลยนะทุกคน กัปตันแบ็กบราวขึ้นมาหาเสร็จปุ๊บหากัปตันแบ็กบราวส่งจดหมายเสร็จปุ๊บเราก็เลยลงไปข้างล่างทุกคนเพื่อรับ quest ประมาณจุดนี้ทุกคนเนี่ยมันจะมีนี่เดี๋ยวพาไปดู นี่ประมาณแถวตรงนี้นะอึ๊บอึ๊บอึ๊บนี่เราก็มารับ quest กับคนนี้ทุกคน ซึ่ง quest นี้ เขาให้เราไปฆ่าหมูป่าอีนะทุกคน5ตัว ซึ่งเราก็จะไปฆ่ามันตรงจุดประมาณตรงนี้ทุกคน ตรงนี้มันจะมีหมูป่าเกิดอยู่นะ แล้วก็มีหมูป่า king ด้วย แล้วเราก็เลยแบบฆ่าหมูป่า elite ทุกตัว แล้วก็ฆ่าหมูป่า king 1ตัวทุกคน แล้วทีเนี้ยเนื่องจากมันยังไม่ครบนะเราก็เลยแบบวิ่งตะลอนหาทั่ว map เลยเพื่อที่จะหาหมูป่า เรามาเจอแถวแถวตรงจำไม่ได้ว่าตรงไหนประมาณโซนนี้ทุกคน เรามาเจอหมูป่า elite อีก1 ถึง 2ตัว แล้วก็เลยอ่ะฆ่ามันเสร็จปุ๊บ แล้วก็เลยจะมาที่นี่เพื่อที่จะมาส่ง quest ทุกคน โอเค เดี๋ยวมันจะมาส่ง quest ที่แฮสซี่กันเลยดีกว่าทุกคน โอเค ส่ง quest ก่อน โอ้โห บอกเลยแย่มากๆเลยอ่ะ เราแบบอุตส่าห์อัดคลิปตั้งนานแล้ว คลิปมันเสียเนี่ย โอเค ทุกคน เดี๋ยวจะพาไปดู คือมันมีอีก2 quest นะทุกคน มันเป็น quest หาหมวกของ pirate ทุกคนคือ ในแรมจิกเหมือนเขาจะต้องการที่จะขโมยหมวกของเขากลับคืนมานะ เราไม่รู้ว่าหมวกของเขาอยู่ตรงไหน เดี๋ยวเราจะไปลองหาข้อมูลดู แล้วก็อันต่อไปก็คือเป็นเราต้องไปที่วัด waterfall ทุกคนเป็นน้ำตก เราไม่รู้ว่าน้ำตกเนี่ยมันอยู่ตรงไหนอะแต่เราคิดว่าน่าจะอยู่ตรงนี้นะทุกคนตามแบบแล้วโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะไปที่น้ำตกกันก่อนดีกว่านะ เพราะว่าน้ำตกเนี่ยมันน่าจะหาง่ายนะทุกคนบ้างนะ เราก็ไม่แน่ใจแต่ก่อนอื่นก่อนที่จะไปหาน้ำตกทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปดูอันนี้ก่อน เป็นตัวของเนี่ยทุกคน นี่ซับที่ทุกคนมันจะมีพวกของเหล็กทุกคนเป็น iron sword แล้วก็เป็น iron dagger แล้วก็จะมีนี่ทุกคนเป็นฉมวกไว้อาจจะเอาไว้ตกปลาหรือว่าอะไรก็ได้ทุกคน เป็นเวกเตอร์อันนี้เป็นเหมือน อะไรอะสเต็กกันทุกคนไม่แน่ใจนะ vegetable อันนี้เป็นเหมือนที่ craft ทุกคน คือเราการที่เราจะสามารถซื้อนี้ได้ทุกคนเรากดปุ๊บคือเราต้องมีความเชื่อใจที่เนี่ย30นะทุกคนซึ่งตอนนี้ความเชื่อใจของเราดูก่อน เอาไม่ใช่กด J ทุกคน นี่ความเชื่อใจของเราเป็น25เราต้องการ40ใช่ไหม30พูดผิดทุกคนเราจะต้องทำ quest น้ำตกเนี่ยอีก quest หนึ่งถึงเราถึงจะได้ดาบเป็นดาบเหล็กแต่ทุกคนโอเคเดี๋ยวเราจะวิ่งไปที่น้ำตกกันดีกว่านะเพื่อแบบไม่เสียเวลาเดี๋ยวจะตัดคลิปไปเลยดีกว่าน้ำตกอยู่ฝั่งนี้นะทุกคนโอเคไปกันเลย โอเคทุกคนเหมือนเราจะต้องวิ่งไปทางนี้เนี่ยแล้วก็เข้าป่า จริงๆมันอาจจะไปทางอื่นได้แต่ว่าเราเห็นทางนี้มันแบบน่าสนใจดีเดี๋ยวเราจะมากระโดดให้ทุกคนดูนะเป็นออกแนวป่ากล้วยนิดนึงนะเนี่ยเราขึ้นบันไดตรงจุดนี้มาทุกคนเนี่ยขึ้นมาในจุดนี้ปุ๊บเราขึ้นมาตรงนี้ ตรงนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็วิ่งมาตรงนี้นะทุกคนตรงนี้มันสามารถปากกล้วยไปได้ทุกคนเดี๋ยวเราจะปากกล้วยทุกคนดูแบบโชว์ความเซียนไงบอกเลยเอาไม่ลงหรอกปากกล้วยแค่เนี้ย ถ้าตกปุ้มบอกเลยฮาเลยนะ
Nope.
อย่าตกละกันโอเคเดี๋ยวเราจะขุดพวกหินไปด้วยนะเพื่อได้พวกแร่อย่างเงี้ยเอาไปทำของอย่างอื่นนะเพราะว่าเราอาจจะต้องแบบคราฟของได้นี่ อย่าตกนะ ถ้าตกนี่เลยหากิ้งไงนะ อุตส่าห์จะมาโชว์ความเท่หน่อย โอเคเดี๋ยวกระโดดไปต่อนี่ บอกเลยยังเซียน บอกเลยเซียนจ้าจ้า นี่ตรงนี้มีกล้องเป็นกล้อง silver แต่เราก็ยังไม่มีกุญแจ silver อยู่ดีนะทุกคนก็แถวนี้มันจะเป็นพวกเหมือนเป็นสุสานเรือเลยอะใช่ไหม ทุกคนดูดิโอ้ย ไปตกไปตกไปตก ใจเย็นใจเย็นตรงนี้มันเหมือนเป็นสุสานเรือใช่ไหมทุกคนมันเป็นแบบมีซากปรักหักพังของเรือเต็มไปหมดแล้วก็จะมีพวกกล่องนี่มีแร่ด้วยเป็น moonstone นะทุกคนเราอาจจะยังไป เอาไม่ได้เพราะมันอาจจะไกลเกินนะเราจะต้องแบบกระโดดขึ้นมาจากข้างบนนะทุกคนเห็นไหมมันมีทางขึ้นข้างบนด้วยนะ มันเป็นสะพานเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราค่อยว่ากันดีกว่าเดี๋ยวเราจะไปที่น้ำตกกันก่อนนะ โอเคทุกคนเราเกิดปัญหาแล้ว ข้อแนะนำก็คืออย่ามาทางนี้ทุกคนเห็นว่ามันสนุกดีเฉยโอเคเดี๋ยวจะ วนกลับไปทางนะโอ้โหทางนี้ไปไม่ได้อะ คือถ้าไปได้เราต้องแบบบินให้ถึงอะแต่มันเป็นไปไม่ได้ทุกคนแล้วก็เจอร้านค้าตรงนี้ด้วยนะนี่เป็นร้านค้าขายหมวกนะทุกคนไม่รู้ว่า ต้องมาขโมยหมวกที่นี่หรือเปล่าแต่ไม่น่าใช่หรอกทุกคนโอเคเดี๋ยวจะไปอีกทางนึงกันเลยดีกว่านะโอเคทุกคนเหมือนคือเราสามารถกดอันนี้ได้ทุกคนสตาร์ทแล้วเราจะมาเกิดข้างบนนี้นะทุกคนตรงที่เราบอกว่าเราเจอทางบันไดนี่ทางบันไดตรงนี้ตีพอดีเลยมันเป็นเหมือนจุดวาร์ปให้เราได้เลยทุกคนโอเคดีนะเดี๋ยวจะไปที่น้ำตกกันดีกว่าเดี๋ยวจะต้องเดินไปอีกทางนะแต่นี่เรามาขุดแร่กันดีกว่า ขุดผิดอันดีกว่าโอเคอันนี้ เฮ้ยข้างล่างมีแร่ทองเลยทุกคน ใช่ไหมหรือว่าแร่ copper แต่มันเหมือนทองนี่ทุกคนทองจริงๆด้วย โอเค เราได้ทองแล้วทุกคนแปลว่ามันอาจจะมียุคทองด้วยเพราะว่า ยุคเหล็กเราก็เห็นแล้วทุกคนยุคทองมันยังมีอีกหลายเกาะเลยที่เรายังไม่สามารถไปได้หรือว่ามันไม่ไปไม่ได้ก็ไม่รู้อันนี้มันเป็นเกาะชื่อว่าอาชูราทุกคนมันยังมีเกาะเห็นไหมทางนู้นอ่ะ เป็นเกาะอะไรก็ไม่รู้ทุกคน แล้วเราก็ได้กุญแจ copper มาจากการตีนี่ทุกคน ตีหนูทุกคนเดี๋ยวเราเปิดกัน นี่ได้อะไรเนี่ย ได้อะไรเนี่ยทุกคน เป็นเหมือนกระดาษเหรอ Fancy Lab Outfit คนเรียนได้ปะ มันเรียนไม่ได้ทุกคน มันเหมือนแบบว่าประสบการณ์ในการเรียนรู้ยังไม่พอทุกคน อ๋อคือการที่เราจะเรียนของได้เราต้องมีประสบการณ์ในการ craft ของที่มากพอด้วยนะ เราต้องไปทางไหนเนี่ยหาน้ำตกก่อนทุกคนเราต้องข้ามตรงนี้ไป เราอาจจะต้องไต่ตรงนี้ขึ้นไปทุกคนหรือว่ามันมีช่องเข่าตรงนี้ เดี๋ยวจะลองวิ่งไปก่อนนะ โอเคทุกคนเหมือนเราจะเจอน้ำตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่า เขาให้มาทำอะไรอะทุกคนที่น้ำตกเนี่ยฮะ ทำอะไรอะไปต้องกด L ดูกด J ดีกว่านะ เขาบอกว่าให้ สาม different location in Azul ให้ไปข้างบนสุดของ น้ำตกอะทุกคนขึ้นไปไงอะ ทางนี้มันไม่สามารถไปได้นะทุกคนคือเราจะต้องข้ามไปทางนู้นแล้วทุกคนถึงจะสามารถไปได้นะ ลองดูกันไปเลย โอเคทุกคนเหมือนเราจะต้องเริ่มจากตรงนี้นะเรากลับมาจุดเริ่มต้นเนี่ยทุกคน นี่เราไปทางนี้ทุกคน ขึ้นมาแล้วก็เราต้องลงตรงนี้ก่อนนะ เปิดกล่องเอาของแล้วก็กระโดดขึ้นตรงนี้ เอ๊บเอ้ากระโดดขึ้นไม่ได้อะทุกคน ก็คือจริงๆเราต้องกระโดดขึ้นตรงนี้นะเนี่ย เอ้า เราจะต้องบินมาจากข้างบนนู้นทุกคน มันเราเห็นบันไดอยู่ตรงฝั่งนู้นนะทุกคนเราไม่แน่ใจว่าเราอาจจะต้องปีนบันไดขึ้นไปเพราะว่าแบบถ้าเราวิ่งขึ้นไปมันไม่น่าได้อะ โอเคเราต้องหนีอย่างนี้อย่างนี้โอเคนี่ทุกคนเราเจอบันไดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอ้โหมันให้งานยากเลยจริงๆเลยทุกคนจริงๆเราขึ้นมาตรงนี้ตั้งแต่แรกก็ได้เลยนะ ไหนน้ำตกอ่ะอ้าว ถูกทางปะเนี่ย เฮ้ยนี่ใครอ่ะใครมานั่งอะไรตรงนี้ฮะนั่งจ่อยเลย เราจะกลับมาได้ใช่ไหมโอเคกลับได้นะทุกคนมันมี quest ให้เราใช่ไหมแต่ว่าเราจะไม่สนใจนะ เราจะทำ quest ของเราให้เสร็จเพื่อที่จะได้ดาบ โอเคกระโดดข้ามได้อยู่ น้ำตกอยู่ไหนน่าจะเป็นฝั่งนี้ทุกคนน้ำตกใช่ไหม ฝั่งขวาทุกคนนี่อ๋อนั่นไงน้ำตกทุกคน เรามาถึงจุดยอดของน้ำตกใจอย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งไอ้เจ้าหนูอย่าไปยุ่งโอเคนี่คือยอดสุดของน้ำตกนะทุกคน นี่ quest เสร็จเป็นที่เรียบร้อยทุกคนต่อไปเขาให้เราไปหา lava cave ทุกคน lava cave อยู่แถวนี้นะทุกคน โอ้โหให้งานยากจริงทุกคนแล้วก็น้ำตกเนี่ย มันมีอะไรอยู่ข้างล่างทุกคน เราเห็นไหมเราจำได้ไหมทุกคนกดตัวที แล้วก็ดูกัน ถ้าเราจำไม่ผิดทุกคนมันมีนี่ทุกคนเป็น moonstone ขุด moonstone กัน สำคัญสำคัญทุกคนแล้วก็ข้างล่างนี้ อะไรเนี่ยอ๋อเป็นกล่อง copper ซึ่งเราไม่มีกุญแจทุกคน โอเค เดี๋ยวจะไปหาถ้ำลาวาให้ทุกคนดูนะทุกคนมันอยู่ตาม quest เลยนะเดี๋ยวเราจะไปให้ดูนะ โอเคทุกคนเหมือนเราจะเจอถ้ำตรงนี้นะเอ้ย มันเป็นตัว slime ทุกคนเป็น blue slime ตีกัน มันโหดเอาเรื่องกันเนี่ยอะฮะ ตีตีตีบอกเลยหลุดพ้นเราไม่ได้หรอกสลามเต็มถ้ำเลยทุกคนเดี๋ยวเราให้ดู เอาจะเป็นสลามตัวเล็กนี่นะ ฆ่าสลามไปเลย มันเป็นถ้ำของสลามนะทุกคนมันใช่ถ้ำที่เราต้องการไหมอะไม่น่าใช่ทุกคน ฆ่าเอ้ย ยังจะมาตีเราอีกโอ้ไอ้เจ้าสลามแต่มันก็ดูน่ารักเลยนะทุกคนกุ้งกิ้งดิ เก็บของก่อนนะ นี่เป็นเหมือนเด็กแหละทุกคน เราเอาหินอีกโอ้โหมันเป็นถ้ำตันนะทุกคนแปลว่าไม่ใช่ถ้ำนี้ที่เราตามหาทุกคนอันนี้อาจจะเป็นแค่ถ้ำสลามนะ โอเคเดี๋ยวจะหาถ้ำต่อทุกคนเป็นถ้ำลาวา โอเคทุกคนเหมือนเราจะเจอถ้ำลาวาเป็นที่เรียบร้อยนี่มันมีพวกของลาวาอยู่ด้วยทุกคน เอ้ยแต่เราลืมยังไม่ได้เก็บ moonstone ทุกคนขึ้นไปเก็บไงเนี่ยอะ โอเคงั้นเดี๋ยวค่อยโอกาสหน้าดีกว่านะ แต่เหมือนอันนี้จะเก็บได้นะเนี่ยนี่เป็น อะไรเนี่ย lava bloom นะทุกคน ตรงนี้มันอยู่เนี่ยทุกคนเนี่ยทุกคนจำตรงนี้ได้ไหมเนี่ยมองเลยคือมันอยู่ประมาณตรงนี้เนี่ยตรงนี้นะทุกคนแล้ว quest มันบอกให้เราอยู่ตรงนี้นะทุกคนมัน ไอตัวนี้มันก็ยุ่งจริงๆเลย แล้ว quest นี้ออกแนวแบบหลอกเรานิดนึงนะแล้วก็ข้างหน้านี้เก็บได้ไปเนี่ยตีโอ้ยตีได้ด้วย เป็น หินอะไรเนี่ย Ember Shard ทุกคนไม่รู้เอาไปทำอะไรอันนี้เป็น Ember ไอเขาเรียก Ember Bloom ใช่ไหม lava bloom โอ้โหพูดเพี้ยนหมดเลยนี่ มันน่าจะให้เป็นปลากลัวกระโดดข้ามลาวาทุกคนกระโดดกัน อึ๊บอึ๊บ อึ๊บอึ๊บเฮ้ย อึ๊บอึ๊บโอเคบอกเลยยังเซียนบอกแล้วเซียน ตรงนี้มันอ๋อเทตรงนี้มันสามารถเดินลงได้นะ เปิดกิ้ง นี่โอ้ยเราต้องเก็บของให้หมดทุกคน นี่เราห่วงทุกอย่างทุกอย่างต้องเป็นของเราในนี้ต้องเป็นของเราให้หมด เราทั้งนั้นเลย เก็บ บอกเลยอย่าให้พลาดสักอย่างสักชิ้นหนึ่ง คือมันค่อนเกมนี้มันดีอย่างก็คือตัวเราหนักก็จริงแต่ว่าทำไมมันมี รู้ว่ามันให้หล่นลงไปเหรอ ไม่หล่นไม่หล่นคือเราสามารถวิ่งไปได้เลยนะ แต่ว่าข้างล่างมันมีของไงเราอยากไปเก็บของล่างถ้าเราเก็บของล่างสามารถขึ้นได้ไหมอ๋อขึ้นได้ทุกคน โอเคงั้นเราลงเลย คือถ้าเก็บของล่างเราขึ้นได้อะ โอเคนี่เก็บของบอกแล้วเราจะเก็บของทั้งหมด ทั้งหมดเป็นของเรา เราเป็นผู้บุกเบิกทำทุกคน อันนี้เอ้ยเอ้ยตกอ๋อเราไม่ตายทุกคนแต่เราลด damage เฉยๆนะก็ดีแล้วดีแล้วเรางั้นเมื่อกี้เราแห้งไปแล้วทุกคน ไปขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป มันจะมีทั้งขวายกันทุกคนที่สามารถเก็บได้แล้วก็ต้อง เก็บให้หมดเอ้ามันมีกล่องทุกคนเราลืมเก็บเฮ้ยแต่มันเป็นกล่องอันนี้ทุกคนใช่ไหม เป็นกล่องที่เราไม่สามารถเก็บได้มันเป็นกล่องที่ต้องใช้กุญแจเก็บงั้นเราปล่อยไว้กันนะ เรามันเป็นจำเป็นไงทุกคนเราไม่มีกุญแจลงไปก็เก็บไม่ได้อยู่ดี นี่เราเข้าไปก่อนเลย มีอีกไหมอ่ะนี่ของของเราทั้งนั้นเลย ไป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 ต่อไปต่อเราจะ เข้าไปต่อทุกคนตรงนี้สามารถเก็บได้ โอเคไปเซียนถ้ำนี้ของเยอะเหมือนกันนะทุกคน ของเยอะมาก ของเยอะของเยอะ quest อัปเดตเป็นที่เรียบร้อยทุกคนต่อไปที่เราต้องไปก็คือเป็นเอ้า โอเคอัปเดตปุ๊บของมันรีทุกคน นั่นก็ของเราทั้งนั้นเลยโอเคคุณเดี๋ยวเราฟาร์มของข้างในนี้ก่อนนะคือแบบของมันเยอะมากจริงๆอ่ะ เฮ้ยข้างในนั้นมีทางไปทุกคนเดี๋ยวจะไปให้ทุกคนดูนะว่าไปข้างในนั้นแล้วมันจะมีตัวอะไรแบบตักกระตืบเราหรือเปล่า นี่ทุกนี้ก็จะมีกล่องนะทุกคนเดี๋ยวฟาร์มก่อนดีกว่านะ เดี๋ยวทุกคนจะเบื่อเอาเฮ้ยแต่มันเฮ้ยมันเป็นถ้ำลึกเลยนะทุกคนเนี่ย อ๋อมันเป็นทางต่อกับอันนี้ทุกคนเขาเรียกว่าอะไรอะ ลามแชคเกิลทุกคน ลามแชคเกิลอาจจะแรมแชคเกิลเลยทุกคนผ่านตัวนี้ทุกคน โอเคตีก่อนมันว่าค่อยไปที่ อาจจะข้างบนนะทุกคนทุกคนจำเรือที่เราขึ้นไปข้างบนได้ไหมอาจจะเป็นที่นั่นนะ โอเคทุกคนเรามาที่เป็นที่เรียบร้อยนี่มันมีรูปปั้น ถือดาบถือหอก ทางซ้ายและขวาเนี่ยทุกคน เพราะมันต้องมีพวกเนี้ยมาตามบักเตอร์ไปแน่นอนเลยแต่ตอนนี้เราเก็บพวกนี้กันเอ้ยทำไมมันใหญ่จังอะ ไอ้ทุกคนอันนี้มันใหญ่มากเลยได้กี่อันเนี่ยฮะ ได้อันเดียว อันใหญ่ได้อันเดียวโอ้ยอันเล็กได้3อันสุดยอดจริงเลย ทางนี้เป็นอุ้ย เป็นประตูสีม่วงๆอาจจะต้องเอาอะไรมาใส่ตรงรูตรงกลางเนี่ยเพื่อเปิดประตูนะทุกคนอาจจะยังไม่มี quest นะ อุ้ยเกมนี้มันได้นานนะเนี่ย ไปก่อนทางมีทางยังมีทางซ้ายทุกคนอย่าหมดหวังอย่าหมดหวัง ทางซ้ายเป็น มันจะมีชีวิตไหมตัวนั้นทุกคน มีชีวิตไหมอะ ไม่ติเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ทุกคนโอเคตรงนี้เป็นมูนสวิตตี้นะทุกคน คือคนนี้สามารถ มี quest อีกแล้วเหรอ Moonsmith อะ Moonsmith เขาสามารถทำ Ember Smith ให้เราได้ไหมอะ มันมี quest ทุกคนได้ไหมอะไม่มีนะยังไม่มี quest มาทุกคน ชัวร์ ก็ชัวร์ ได้แล้วโอเคเมื่อกี้เรากดรัวๆไปหน่อยเขาบอกให้เราหา moonstone มาทั้ง8อัน iron ingot 16อันแล้วก็ ember shard ทั้งหมด24อันเราจะได้เป็นตัวMoonblade มาหุย มันดีเหรอ ไม่รู้เหมือนกันทุกคนโอเคเดี๋ยวเราจะหาให้เขาก็ได้ถ้าเรามีของครบนะ แต่ตอนนี้เราแบบอาจจะอีกนานเพราะว่าพวกเหล็กเนี้ยเรายังไม่ค่อยได้ฟาร์มเลย เดี๋ยวจะกลับไปที่นี่ด้วยทุกคน กลับไปที่ ชื่ออะไรนะทุกคน เบรกไม่ใช่ ลามชัคเคิลทุกคน กด3โอเค ทุกคนเนี่ยมันรีแล้วอะคือมันรีเร็วมากเลยนะ เดี๋ยวก่อนคือ ถ้าจำไม่ผิดเรากลับไปทางนี้ได้ทุกคนแล้วก็เราสามารถลง แล้วก็ไปที่ลามชัคเคิลได้เลยนะโอเคทุกคนตอนนี้ก่อนเราที่เราจะไปนะเราจะมาซื้อไอ้เจ้าตัวนี้ก่อนนะเป็น iron sword ทุกคนเอา30เหรอไม่ใช่เหรอ อ๋อยังทุกคนเรายังทำ quest นี้ไม่เสร็จนี่นะ โอเคเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบน quest น่าจะเสร็จแล้วนะ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็จะถึงจุดสูงสุดเป็นที่เรียบร้อยทุกคนนี่ต้องปีนอันนี้ขึ้นไปก่อน จุดสูงสุดอย่างงั้นเหรอ นี่ไงจะถึงแล้ว อีกนิดเดียว วิ่งยังไม่เสร็จแปลว่ามันยังไม่ถึงจุดสูงสุดทุกคน ว่าแต่ว่าสูงสุดยังสูงสุดอีกเหรอ ขึ้นยังไงอะตรงเนี้ยอ่ะ นี่บันไดขึ้นเราจะขึ้นไปยังไงทุกคนตรงเนี้ย นี่อ่ะเอาไม่ได้ เออ อ๋ออ้าว มันขึ้นไปยังไงอ่ะข้างบนอ่ะ ฮะอ๋อ มันมีบันไดทุกคนโอ้โหแล้วก็แดกอยู่นาน นี่ quest อัปเดตเป็นที่เรียบร้อยทุกคนPirate Punch นี่คืออะไรอ่ะ เอ้า ยังไม่เสร็จเหรอผมบอกให้เก็บ Pirate Punch นะคือทุกคนBring back Pirate Punch บอกให้when I go back to speak with him อะเอามาจากไหนอะทุกคน Pirate Punch โอเคทุกคนเหมือนมันจะ ไฟล์มันจะเสียไปอีกแล้วทุกคนไม่รู้ว่าเป็นเพราะเกมนี้หรือว่าเป็นเพราะอะไรนะทุกคน
Nope.
ก็คือถ้าสรุปให้คร่าวก็คือตอนก่อนที่จะไฟล์จะเสียทุกคนคือ เราได้ทำการ ไปซื้อ Pirate Punch นะทุกคน Pirate Punch อยู่ ในบ้าน จำไม่ได้ว่าชื่ออะไรแต่ว่ามันเป็นหลังคาสีเขียวนะทุกคนแล้วก็เราซื้อ ไอ้ Pirate Punch มาเสร็จปุ๊บแล้วก็เอามาส่ง quest พอส่ง quest เสร็จปุ๊บทุกคน ค่าความสัมพันธ์เราก็ได้ครบ30เราก็เลยทำการไปซื้อ ดาบเหล็กกับมีดสั้นเหล็กนะทุกคนเพื่อที่จะเอามาใช้ให้ทุกคนดูนะแต่ตอนนั้นคือเราก็ไม่รู้ว่ามันอันนี้ไปแล้วอะแล้วก็ใช้เสร็จปุ๊บใช่ป่ะ มันก็โหดนะทุกคนแต่ว่าค้อนดูเหมือนค้อนจะ damage แรงกว่าแต่ว่าถ้าเราถือ ดาบอย่างเงี้ยเราจะสามารถถือโล่ได้ด้วยก็เป็นอะไรที่ก็ดีนะข้อดีข้อเสียมันก็ต่างกันไปนะทุกคนคือแล้วแต่ทุกคนจะเลือกใช้อะไรอยากแบบ damage แรงๆก็ใช้ค้อนอยากแบบความเร็วแล้วป้องกันได้ก็ใช้ดาบอะไรอย่างงี้แล้วแต่ทุกคนเลย แล้วก็เราก็ทำการปิดคลิปนะทุกคนก็ไม่มีอะไรอ่ะก็ กับEP ที่10เอ้ยไม่ใช่ EP ที่10ดิทุกคน EP ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ทุกคนก็ โอ้โหมันมีปัญหาเยอะมากเลยเกมนี้ทุกคนโอเคก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย